พาไปดูบ้านนี้เขาเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ แล้วมีลูก3คน
ครับ
ลูกอ่ะ2คนนั้นเล่นคอมอยู่อีกคนนึงอยู่ในห้องปรากฏว่านี่
เฮ้ย
ไฟช็อตแล้วไฟไหม้วิ่งลูกลูกจะวิ่งลงข้างล่างลงไม่ได้ควันเยอะพ่อให้ลูกวิ่งขึ้นดาดฟ้าแล้วพ่อดับไฟสุดท้าย
เฮ้ย
พ่อนี่แหละไม่รอดค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
โอ้โห
เปิดประเดิมเดือนแรกของปี 2568 บริษัท นีโอ 727 จำกัด บริษัท ยูเวิร์ค 999 จำกัด และบริษัท TKR Brokerage จำกัด ร่วมกับบริษัทซินเซียบางกอกจำกัด จัดงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์แนวดราม่าสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องไอ้เป๊าะ CEO ม.6
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ไทยซึ่งเกิดจากชีวิตจริง จะมีส่วนในการสร้างเศรษฐกิจก็คือว่าเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถโกอินเตอร์ได้นะครับ วัฒนธรรมที่แสดงออกในรูปของภาพยนตร์ ผมเชื่อว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกนับล้านคน